พี่เป๊ปซี่ก็ยังเล่น kitesurf อยู่นะคะ
โอ้ขอบคุณนะครับปลาหมึกแดงขอบคุณมากครับ
เอาปลาหมึกแดงไปแล้
นี่
โอ้เสียงตบมือโอ้โห
ว โอ้เสียงตบมือปลาหมึกแดงหน่อย
มีแต่คนตบมือ นะครับ
ซอสหมี่น้อยเฮ้ยหมี่น้อยลอยขึ้นเรื่อยๆ
อย่างนี้ดีถ้าเกิดเขาอยากได้เสียงตบมืออีกเขาทำอีกนะ <laughs> อย่านะอย่านะ พี่ปลาหมึกแดงอย่านะ ทุกคนนะครับ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วว่าวก็จะยังอยู่แล้วตอนกลางคืนไฟก็จะสาด นะครับมีฟังเพลง
น้องซัน อ่ะ น้องซันอธิบายสิ
อะไรนะ
ดูภาพสิ พูดมาทำอะไร น้องซันก็นำเสนอนำ
คือว่าอันนี้คือว่า
ทีมนักว่าวนะคะก็มี
เฮียเลย
พี่ออนนะคะกับพี่แอมนะคะ
เป็นว่าวทั้งหมดที่
บริการแตงโมนะคะสำหรับนักว่าวนะคะ
คนเขาพัดลอยขึ้นไปทั้งหมดเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ออนกับพี่แอมนะคะ
มันดีมากมากเลย
ขอบคุณมากๆนะแอมนะ
มันลอยเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยแล้วอันใหญ่ที่สุดก็ยังลอยไม่ขึ้นเลย
ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะโอ้โหแดดแบบร่มเลยทีเดียวแหละ
มาดูกันว่า
ไม่ร้อนเลยนะคะแล้วก็
ว่าวอันไหนจะลอยสู
กิจกรรม
ง
ตามชายหาดต่างๆนะคะก็มี บานาน่าโบ๊ทนะคะที่